5, 4, 3, 2, 1, go.
ครับขอขอบพระคุณ นายขจรเกียรติ รักพนิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา และนางปิติมารักพนิชมณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นอย่างสูงนะครับ ดับต่อไปขอเรียนเชิญสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย ศาลเจ้าแม่เทียนโหนเทียมอ้อมูลที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมบางพลี ทอดผ้าบังสุกุลถวายเครื่อง ไทยทานนะครับ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชฌันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ครับขอเรียนเชิญนั่ง ที่รับรองที่เดิมครับต้องขอขอบคุณ สมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทยขอขอบคุณสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยขอขอบคุณศาลเจ้าแม่เทียนโหงเซียบอมูลนิธิศาลเจ้าแม่ทับทิมบางพลีเป็นอย่างสูงนะครับอันดับต่อไป ขอเรียนเชิญศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทรา ขอเรียนเชิญสมาคมตระกูลลี้แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญสมาคมตระกูลซิวแห่งประเทศไทย ทอดผ้าบังสุกุลและถวายเครื่องไทยทาน ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับสี่ท่านครับ ครับพร้อมมาถวายครับสาธุ ครับขอเรียนเชิญครับนั่งที่รับรองที่เดิมนะครับขอขอบคุณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราขอขอบคุณสมาคมตระกูลลี่
อนิจจาวัฏสัง ราหุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุจันติ สังอุปัสโมสุโข
ครับขอขอบคุณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราขอขอบคุณสมาคมตระกูลลี้แห่งประเทศไทยขอขอบคุณสมาคมตระกูลซิวแห่งประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะครับ อันดับต่อไปขอเรียนเชิญสมาคมตระกูลเซียวแห่งประเทศไทย สมาคมกู้ภัยสว่างสระแก้ว สมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทรา ทอด ผ้าบังสุกุลและถวายเครื่องไทยทานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ สี่ท่านครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับอันดับต่อไปขอเรียนเชิญอาสากู้ภัยไตรคุณธรรมสำเต็กไทยชลบุรีจุด3ปตทแมคโคร และสาธุชนร่วมออกโรงทาน ถวายเครื่องไทยทานนะครับ และเรียนเชิญคุณปรีชาไตรอังกูล คุณลดานัทไตรอังกูลคุณทวีชัยไตรอังกูลและคุณทิพาพรมานะโรจกิจ ถวายเครื่องไทยทาน ขอเรียนเชิญสี่ท่านนะครับถวายเครื่องไทยทานครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอขอบคุณคุณปรีชาใจอังกูลคุณลดานัทใจอังกูลคุณทวีชัยใจอังกูลคุณทิพาพรมณโรจน์กิจนะครับและก็อาสากู้ภัยใจคุณธรรมจำเต็กใจชลบุรีจุด3ปตทแมคโครและสาธุชนผู้ร่วมออกโครงการเป็นอย่างสูงนะครับ อันดับต่อไปเป็นคณะ ของมูลนิธิพระโพธิสัตว์ร่มเย็นนะขอเรียนเชิญคุณสมดีสุขสวัสดิ์และพนักงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราและคุณสุพัฒชัยสุขสมบูรณ์คุณวรัตนาสุขสมบูรณ์คุณกัญญาวีแตงอ่อนครับถวายเครื่องไทยทานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับทั้งสี่ท่านครับ ครับขอขอบคุณ คณะมูลนิธิพระโพธิสัตว์ร่มเย็นนะฮะคณะคุณสุนทรีสุขสวัสดิ์และพนักงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราขอขอบคุณคุณพระชัยสุขสมบูรณ์คุณลักษณาสุขสมบูรณ์คุณกัญญาวีใจอ่อนเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับคุณเจ้าจะให้พรเตรียมกรวดน้ำรับพรพร้อมๆกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิทิทังวติทังตุมังคิพะเมวะสมิจันตุ สเปปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถา มานิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัยสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ วายธนาสิริสนิจัง ทาปจายโนจาตารโอ ธรรมา วายทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยัญจะโคทักขินาทินาสังฆัมปิสุปฏิทิตาทีฆรันตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายันนิทาสิโตเป ตานะปูชา จักตาหุราราภรัญจภิกขุนมโนปทินนายตุมเหหิปุญญังปัสุทังอนาภกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ นุภ เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสาพ ทานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ครับกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ คณะกรรมการมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานฉะเชิงเทราศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราขอขอบพระคุณท่านขจรเกียรติรักธนิตมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนางกิติมารัตนิตมณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านเดินทางมาเป็นเกียรติเป็นประธานในค่ำคืนวันนี้ และขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าจากวัดแหลมใต้นะฮะที่ได้เมตตามาสวดพระอภิธรรมในคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปขอเรียนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมสวดมนต์เวียนธูปประทำทักษิณาวัตรนะครับ แล้วก็คืนนี้ได้รับเกียรติจากมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานเม่งเซียวเส้งตัวจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ มาร่วมสวดมนต์